สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ กลับมากับช่องเกจิดังแห่งสยาม วันนี้จะมานำเสนอเรื่องราวพระเครื่อง ที่เรียกว่าเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่น่าต้องศึกษา นั่นคือ พระเครื่องเบญจภาคีมีนามว่าพระลอด พระลอดลำพูนนั้น เป็นพระเครื่องที่มีอายุมากที่สุดในเครื่องชุดเบญจภาคี มีการสันนิษฐานว่ามากกว่า 1,000 ปี มีที่มาที่ไปอย่างไร ทำไมจึงเป็นที่ศรัทธา พระรอดนั้น เป็นหนึ่งในพระเครื่องชุดเบญจภาคี ซึ่งในชุดเบญจภาคีนั้นปฏิเสธไม่ได้เลยว่าประกอบไปด้วย 1. พระสมเด็จวัดระฆัง 2. พระรอดลำพูน 3. พระสุมกอกำแพงเพชร 4. พระผงสุพรรณ 5. พระนางพญาพิษณุโลก ซึ่งในบรรดาพระเครื่องชุดเบญจภาคีนั้น พระรอดถือเป็นพระที่มีอายุเก่าแก่ที่สุด คือราวๆประมาณ 1,000 กว่าปีได้ การสร้างพระรอดเกิดขึ้นที่วัดมหาวัน ปัจจุบันอยู่ในพื้นที่ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ในสมัยพระนางจามเทวี เมื่อราวๆพุทธศักราช 1,200 เศษ พระนางจามเทวีโปรดให้สร้างวัดสำคัญประจำสี่ทิศ ได้แก่ วัดดอนแก้ว วัดพระคง วัดประตูลี้ และวัดมหาวันวนาราม ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเมือง เราจะมาทำความรู้จัก พระรอด ชื่อนี้มีที่มายังไง ตำนานพระเครื่องแห่งหิริปุญชัย ของแท้อายุนับพันปี พระรอด ถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำพูน ที่มีอายุการจัดสร้างที่มาก ตามตำนานว่า วัดมหาวัน เป็นหนึ่งในวัดที่มีพระรอดผุดขึ้นมาหรือมีการฝังกรุไว้ ประวัติ วัดมหาวันเป็นหนึ่งในสี่พระอารามที่สำคัญยิ่ง โดยพระนางจามเทวีผู้ครองนครหิริบุญชัยได้โปรดให้สร้างขึ้น เมื่อราวๆพุทธศักราช 23 ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเมืองลำพูน นับเป็นพระอารามแห่งเดียว ที่มีการขุดพบพระรอด ที่มาของชื่อพระรอด มาจากนามผู้สร้างคือพระฤาษีนารอด ข้อมูลจากสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย ระบุว่า พระรอดนั้นเป็นพระเครื่องที่มีอายุนับพันปี นับเป็นหนึ่งในพระเครื่องที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย พระรอดนั้นสร้างโดยพระนางจามเทวีเมื่อครั้นเสด็จจากเมืองละโว มาเสวยราชที่หิริพุนชัยซึ่งในปัจจุบันคือจังหวัดลำพูน ในพุทธศักราช 1223 พระนางได้ทรงสถาปนาพระอารามประจำทวารทั้งสี่ของพระนครขึ้น เพื่อเป็นสิริมงคลแก่พระนครโดยพระฤาษีทั้งสี่ได้ร่วมโดยเสด็จ พระราชกุศล โดยสร้างพระเครื่องของตนขึ้น และบรรจุในกรุของแต่ละวัดสี่มุมเมือง เพื่อต่ออายุพระศาสนาและเพื่อเพิ่มเกณฑ์ดวงชะตาของพระนครหิริพุนชัยหรือจังหวัดลำพูนในขณะนี้ วัดมหาวัน เป็นวัดในสี่พระอารามตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดลำพูน ภายในวัดมหาวันมีพระเจดีย์ใหญ่ ภายในพระเจดีย์ใหญ่ บรรจุพระรอด ที่พระ ฤาษี นารอดเป็นผู้สร้าง และเป็นคณาจารย์ที่รับผิดชอบ การสร้างวัตถุมงคลในทิศตะวันตกของพระนคร โดยพระนารอดมาจากรอดหรือนาทะ เป็นอันเป็นนามของพระฤาษีนารอด หรือมีความหมายว่า แคล้วคลาดปลอดภัย พระรอดที่ขุดพบที่วัดมหาวัน พุทธศิลป์อยู่ในยุคกลางของสมัยกรุงหิริพุนชัย ราวต้นพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 14 หลังสมัยธาราวดี รูปแบบของพระรอด คือพระพุทธรูป ปางประทับ พระบาทสมาธิขัดเพชร หรือท่านั่งขัดเพชร ซึ่งเป็นแบบอย่างเฉพาะของพระพุทธรูปอินเดียฝ่ายเหนือ ฝ่ายมหานิยานนั่นเอง ภายในวิหารวัดมหาวัน มีพระพุทธรูปศิลาประดิษฐานอยู่คือพระรอดหลวง ในตำนานว่ากันว่าพระนางเจ้าจามเทวีอัญเชิญมาจากกรุงระโว พระรอดหลวงเป็นพระพุทธรูป นูนสูงสมัยธาราวดี ทำจากหินสีดำ ต่อมาปิดทองสูงประมาณ2 ฟุต ซึ่งชาวลำพูนเชื่อว่านี่คือต้นแบบให้แก่การสร้างพระเครื่องพระรอด ชาวบ้านจึงเรียกว่าพระรอดหลวง อีกชื่อหนึ่งว่า แม่พระรอด รอด มาจากคำว่ารอดพ้นอันตราย ข้อมูลจากหนังสือวัฒนธรรมพัฒนาการทางประวัติศาสตร์เอกลักษณ์และภูมิปัญญาจังหวัดลำพูนได้อ้างอิงและพิมพ์ไว้เมื่อพุทธศักราช 2544 ระบุว่า จากหลักฐานทางเอกสารได้กล่าวถึง พระฤาษีนารอด ที่ได้ร่วมกันสร้างเมืองหิริบุญชัยและได้เชิญพระนางจามเทวีพระราชธิดาพระเจ้ากรุงละโวขึ้นมาเป็นปฐมกษัตริย์แห่งนครหิริบุญชัย และได้มีการกล่าวถึงการสร้างพระรอดไว้ว่า พระฤาษีทั้งสองเห็นว่าพระนางเป็นอิสตรี อาจจะมีศึกเกิดขึ้นได้ จึงได้จัดของไหว้เป็นเครื่องป้องกันรักษาผูกอาถรรพ์ไว้ตรงใจกลางเมือง แล้วจัดหาดินลำพูนทั้งสี่ทิศ พร้อมด้วยว่านพันชนิด และเกสรดอกไม้ มาผสมกันด้วยเวทมนต์คาถาคลุกเคล้ากัน และนำมาพิมพ์พระสองชนิดคือ พระคงเพื่อความมั่นคงและพระรอดเพื่อให้รอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวงและนำพระคงบรรจุในเจดีย์ทั้งสี่ทิศ เพื่อผูกอาถรรพ์ และนำพระรอดบรรจุไว้ที่วัดมหาวัน พุทธคุณ พระอานุภาพของพระรอดนั้นมีความเชื่อกันว่าพระรอดมีความศักดิ์สิทธิ์หรือความเข้มขลังในด้านแคล้วคลาดปราศจากภัยอันตรายและความวิบัติต่างๆมีเสน่ห์เมตตามหานิยม ได้ลาภผลและคงกระพันชาตรี พระรอดนั้น มีพิมพ์นิยมอยู่5พิมพ์ดังนี้ 1. พระรอดพิมพ์ใหญ่ 2. พระรอดพิมพ์กลาง 3. พระรอดพิมพ์เล็ก 4. พระรอดพิมพ์ตื้น 5. พระรอดพิมพ์ต้อ คำว่าพระรอดนั้นถือว่าเป็นคำที่คนโบราณได้ผูกดวงชะตาพ้องกับชื่อว่าให้แคล้วคลาดปลอดภัย นับเป็นว่าหนึ่งเป็นพระเครื่องที่คนไทยทั้งประเทศตามหาและอยากครอบครอง ซึ่งพูดกันได้เลยว่าตอนนี้มูลค่าของพระรอดนั้น ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยงามไม่สามารถประเมินราคาได้ ถือว่าเป็นวัตถุมงคลชิ้นสำคัญของประเทศไทยก็ว่าได้ครับ วันนี้ช่องเกจิดังแห่งสยาม ขออนุญาตนำเสนอเรื่องราวของพระรอดไว้เพียงเท่านี้ หากพี่ๆท่านใดมีพระรอดได้ครอบครองหรือมีประสบการณ์ สามารถพิมพ์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ประวัติศาสตร์เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องสืบสาน สานต่อให้ลูกหลานได้รับรู้ครับ วันนี้ฝากกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเกจิดังแห่งสยามด้วยนะครับ วันนี้กราบขอบพระคุณครับ พระรอดลำพูน